โอ้
สุขภาพดีไม่มีขาย
กัน น้ำตาไม่
ถ้าอยากได้
ฟัง ถูกหักหลังเหมือนตายทั้งเป็น
ต้องออกกำลังกาย
เธอเข้าสู่วิมวาก่อนเคยพบหน้าทั้งเช้าทั้งเย็น บัดนี้ไม่มี
เทศบาลตำบลท่าชนะจัดให้มีลานกีฬาหน้าสถานีรถไฟท่าชนะ
ให้เห็น เดินหลับ
เพื่อให้พี่น้องประชาชน
พี่เดินก้มน้ำตาหลัง
ได้ใช้เป็นสถานที่ออกกำลังกาย
หมดหนทางน้องนาง
เป็นประจำทุกวัน
เจ้าเมิน ให้พี่ได้เพียงน้ำตา ไม่สั่งลาแม้การบัตรเชิญ เห็นพี่เป็นคนต่ำเกิน ไม่มีเงินน้องเมินข้ามไป ใจของอาย
เทศบาลตำบลท่าชนะ
ของอายพังสลายเบิดท่า
จัดให้มีวิทยากรแนะนำการออกกำลังกาย
คือจังคนสีบา น้อเจ้าสร้างทำ
พี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตเทศบาล
อายชอกช้ำเจ้านาซื่นตาบานเข้าในงานมงคล
หรือ ในอำเภอท่าชนะที่มีความสนใจในเรื่องของสุขภาพร่างกาย
กับผู้ชายคนนั้น
ก็สามารถที่จะไปออกกำลังกายที่ลานกีฬา
ความหมายมัน ความฝันพังมุนมาคือศูนย์แท่น้องบ่อยากห้องด่านะ
หน้าสถานีรถไฟท่าชนะ ได้ทุกวัน
อยากไปมา งานแต่งของเขาแต่ว่าเขายังคิดทบทวนยังได้ ห้ามใจให้ลืมเขาเสียเขาไปเป็นเมียคนอื่นแล้วไง
งานปรับปรุงสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆในเขตเทศบาล ก็เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของเทศบาลเช่นเดียวกัน
จะบ้า รักน้องอย่าดังชีวิตมาผิดหวัง เจ้า
เทศบาลตำบลท่าชนะร่วมกับ
ไปซบเศรษฐีคนมีตัง
เรือนจำอำเภอไชยา
ลืมความหลัง
จัดเจ้าหน้าที่มาทำการ
สองเฮา
ลอก
เคยเว้า
ผักตบ ในสะพานนาเหรียง
กัน เขากับน้องเหมือนกิ่งทองกับใบหยก เราข้างคุกจะขึ้นวอกก็ถูกยัน จำหลีกทางให้เขาได
ปรับปรุงหนองน้ำสะพานนาเหรียง้เพื่อ
สุขนั้น
ต้อนรับ เทศกาล
เป็น
งานลอยกระทงที่จะมีขึ้นในเดือนพฤศจิกายน
ละมันอยู่เฉยบ่ได้คือมีไฟ มาใหม่พี่ เฮ็ดจังใดน้องมือนี้สินีนา ไปอยู่ไส สินีนา ไปอยู่ไส โอ้ย น้อ น้อนางน้อง
สวนเฉลิมพระเกียรติ สิบสอง สิงหา ก็เป็นผลงานชิ้นหนึ่งที่ท่านณัฐรัศมีนายกเทศมนตรีได้มีนโยบายในการที่จะปรับภูมิทัศน์หลังสถานีรถไฟ ให้ดูสวยงาม
กัน น้ำตาไม่
ประทับใจผู้ที่ผ่านไปผ่านมา
ฟัง หักหลังเหมือนตายทั้งเป็น เธอเข้าสู่วิมวาก่อนเคยพบหน้าทั้งเช้าทั้งเย็น
สวนเฉลิมพระเกียรติ ดำเนินการในช่วงเวลา
ไม่มีให้เห็น
สี่เดือนหลังจากที่นายณัฐรัศมีเข้ารับตำแหน่งนายกเทศมนตรี
ที่เดินก้มน้ำตาหลัง หมดหนทางน้องนางเจ้ามือ ให้พี่ได้เพียงน้ำตา
สวนเฉลิมพระเกียรติดำเนินการเสร็จเรียบร้อยในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ไม่มีเงินน้องเหมือนข้ามไป ใจของอาย ของอายพังสลายเบิดท่าคือจังคนสิบา
ผลงานชิ้นที่สอง
น้อเจ้าสร้างทำ
ที่ท่านณัฐรัศมี
อายชอบช้ำเจ้านาซื่นตาบาน
มีนโยบายในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ
เข้าในงานมงคล กับผู้ชาย ความหมายมัน ความฝันพัง
จึงได้
มาคือแท่นวงบ่อยากห้องด่านะ
มีนโยบาย ในการ จัดตั้งศูนย์ประชาสัมพันธ์
อยากไปมา
มีสถานีวิทยุท้องถิ่นเทศบาลตำบลท่าชนะขึ้นในเทศบาล
งานแต่งของเขา แต่ว่าเขายังคิด ทบท วน ยังได้
เป็นครั้งแรก
ห้ามใจให้ลืมเขาเสียเขาไปเป็นเมียคนอื่นแล้วไง เราควรอวยพรให้เขาเก็บความเศร้าเอาไว้ภายใน
ศูนย์ประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลท่าชนะ
ก็อาจ
จะเป็นศูนย์ข้อมูลข่าวสารที่จะให้บริการข้อมูลข่าวสารเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชน ได้ทราบความเคลื่อนไหวในการปฏิบัติงานและการพัฒนาท้องถิ่นเทศบาลตำบลท่าชนะ
ให้ตายดีกว่าโดนแย่ง จะเอาปืนยิง หรือเอามีดมาทิ่มแทง เมื่อน้องมีใจเปลี่ยนแปลงสุขเถิดแก้มแดงขอจงสุขใจ เธอลืมได้มาตัดใจจากพี่พ่อคนมีโอแบงนั่งเจ้าแลนน้ำเปรียบดังน้ำไหลบอกขึ้นหลังบ่มีทั้งหวนมาดังคือข้าวกี สุขีน้องเขาฉลองงานแต่งอายเบิดแห้งอ่อนละ เป็นบ้าหวนหน เสียงจนจนเขาหูเอิ้นขวัญแทบเป็นลมทันควัน
พี่น้องประชาชนสามารถรับฟัง วิทยุท้องถิ่นเทศบาลตำบลท่าชนะได้ทุกวัน
เปรียบทั้งขวา นลมใจ
คลื่น หนึ่งร้อยหกจุดสองห้า
อาย
เมกะเฮิรตซ์ จะมีนักจัดรายการที่เป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลข้าราชการและหน่วยงานราชการต่างๆ รวมทั้งภาคเอกชนเข้ามาดำเนินรายการในการจัดรายการวิทยุเพื่อความรู้และความบันเทิงให้กับพี่น้องประชาชน
คืนฝนตก น้ำก็หยดปล่อยปลอยกับใจที่แตกสลาย ไรฝนจับกายให้น้ำท่วมถึงหัวใจ
ตลาดสดท่าชนะ เป็นแหล่งซื้อขาย มายาวนาน
คิดถึงนอ
เทศบาลตำบลท่าชนะ
คนงามเมื่อหลายปีก่อน
ไม่ได้นิ่งนอนใจในการที่จะดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อย
เคยออดอ้อน ตอนสายฝนโปรยปลาย มาวันนี้ คิดถึงเจ็บแปลมแสมกาย
ตลาดสด ท่าชนะ ได้ก่อสร้างมาเป็นเวลานานหลายปี
ใจหนอใจ
ก็มีสิ่งที่ชำรุด
ทำไม ถึงไม่ลืมเธอ
หักพังเสียหาย อีกทั้งระเบียบในการค้าขาย ก็เลือนหายไปเพราะ
ที่
ขาดการดูแลเอาใจใส่
เขาทำไม
มายาวนาน
มาตายอย่างนี้ เรื่อง
เทศบาลตำบลท่าชนะเล็งเห็นความสำคัญ ต้องการที่จะให้ตลาดสดเทศบาลตำบลท่าชนะ
กี่วันเดือนปีไม่เคย
เป็นตลาดสดที่เข้าเกณฑ์มาตรฐานตลาดสด ระดับดี จึงได้มีนโยบายในการที่จะ
คืนฝน ตก
ปรับปรุงตลาดสดให้เป็นตลาดสดสะดวกสะอาดสบาย
น้ำก็หยดปล่อย
น่าซื้อถูกสุขลักษณะ
ซึ่งเงา ง้อย อยู่ในกระท่อมเดียวดาย ซุ้มไม้ไผ่ กับใจที่แตกสลาย
ตลาดสดท่าชนะ จะแออัดหนาแน่นไปด้วยแม่ค้า
จับ
ที่มาขายบนฟุตบาทหน้าตลาดสด
ให้น้ำท่วมถึงหัวใจ
รวมทั้ง ยานพาหนะ ต่างๆจอดเรียงราย บนถนน ซึ่งกีดขวางการจราจรและดูไม่สวยงาม
คิดถึงนอคนงามเมื่อหลายปีก่อน
เทศบาลตำบลท่าชนะจึงได้จัดให้มีการปรับปรุงสำรวจแผงจำหน่ายสินค้า
สายฝนโปรย
ในตลาดสดท่าชนะใหม่อีกครั้งหนึ่ง
มาวันนี้คิดถึงเจ็มแปลมแซมกาย ใจน้อใจ ทำไม
และจะทำการปรับปรุงให้แม่ค้าแม่ขายที่ขายบนฟุตบาทบนถนนให้เคลื่อนย้ายไปขายในตลาด ทั้งหมด
รักเขาทำไมมากมายอย่างนี้
ความสะอาดเรียบร้อยต่างๆในตลาดสดท่าชนะก็ยัง จะต้องปรับปรุงอีกต่อไป ทางเดินระหว่างแผง จะต้องสะอาด ปราศจาก สิ่งกีดขวาง บนแผงจะต้องสะอาด และปรับปรุงให้สวยงามตามลำดับต่อไป การจะปรับปรุงตลาดสดท่าชนะให้เป็นตลาดสดน่าซื้อสะอาดสวยงามทันสมัยได้นั้นจะต้องอาศัยความร่วมมือของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พ่อค้าแม่ขายที่อยู่ในตลาดซึ่ง ตลาดสดท่าชนะเปรียบเสมือน บ้านของตนเอง การทำความสะอาดการจัดระเบียบต่างๆก็ต้องอยู่ที่ แม่ค้าแม่ขายที่อยู่ในตลาดสดท่าชนะ
ไม่ใช่ผู้หญิงคนแรกก็จริง แต่เธอเป็นหญิง
การร่วมด้วยช่วยกันเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ตลาดสดท่าชนะ
ที่ฉันรัก สุดท้า ย
ดำเนินการไปตามนโยบายที่นายณัฐธัญรัศมีนายกเทศมนตรีได้วางเอาไว้
มากมายผู้ชมกี่ชายก็ช่าง
การร่วมด้วยช่วยกันที่จะทำให้ตลาดสดท่าชนะ เป็นเรื่องที่ พ่อค้าแม่ขายและผู้ใช้บริการจะต้องให้ความสำคัญ
ของขาวขาว
ถ้าตลาดสดท่าชนะ ไม่ได้รับความสนใจ
จน
หรือไม่ได้รับความ
รัก เจ็บนักเจ็บนานเสียจัง
ตลาดสดท่าชนะถ้าไม่ได้รับความสนใจจากพ่อค้าแม่ขายในการที่จะดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็จะทำให้สภาพตลาดสด
เข้าไอ
เป็นอยู่ เหมือนอดีตที่ผ่านมา
อยู่ได้ทุกนาที ได้เธอรักษา เยียวยาชีวิตช่วยให้มีแรงหายใจ ถึงเธอไม่ใช่คนสวย
หลังจากการปรับปรุงตลาดสดท่าชนะต่อไปหน้าตลาดสดท่าชนะจะไม่มีรถ
เป็นหญิงที่ฉันรัก
ยานพาหนะ หรือวัตถุอุปกรณ์อื่นใดที่มาวางกีดขวางการจราจร
จนคนห้อมล้อมแต่ก็งามพร้อมนอกใน รักที่น้ำใจ แสน งาม เหมือนคนใกล้
ตลาดสดท่าชนะ ยังเป็นตลาดสดที่แออัดหนาแน่นเฉพาะด้านหน้าตลาดสด เนื่องจากแม่ค้าที่มีแผงในตลาดสด ไม่ยอมขายบนแผง นำสินค้ามาวางขายบนฟุตบาท ซึ่งดูแล้วไม่สวยงาม ไม่ถูกสุขลักษณะและไม่เข้าเกณฑ์มาตรฐานตลาดสดระดับดี ประกอบกับ อาคารร้านค้าต่างๆได้ ลุก ได้รุกล้ำเข้ามาขายบนฟุตบาท ทำให้ ฟุตบาทหรือทางเท้าไม่สามารถที่จะ เป็นทางสัญจรได้พี่น้องประชาชนผู้ใช้บริการก็มาใช้ ถนน ความแออัดหน้าตลาดสด
จากตรงนี้ ที่เคยเห็น
ยังมีอีกมาก
ว่ามีเธออยู่
รถ ยังจอดเต็มหน้าตลาดสด
ทุกวัน จากที่ฉัน ไม่เคยเหงาชีวิต
ต่อไปเทศบาลตำบลท่าชนะจะทำการปรับปรุง
ก็พลัน เปลี่ยนไป
ห้ามจอดรถทุกชนิดหน้าตลาดสดเพื่อ
เมื่อคนเคยรักกัน
ความเป็นระเบียบเรียบร้อยความสวยงาม
วันนี้อยู่แสนไกล มีบางอย่างหายไปจากความคุ้นเคย ผ่านถนน ที่เราสองเคยจูงมือเคียง
ตลาดสดท่าชนะยังมีแผงว่างพอที่จะรองรับ
ก้อยเดิน ไม่บังเอิญ
แม่ค้าแม่ขาย
ถ้าจะเหงา
ให้เข้ามาขายในแผงได้อีกจำนวนมาก
เวลาที่อยู่ เหลียวมอง อยากบอกเธอคิดถึงจังอยากให้รู้ใจทุกห้อง มันร้องเรียกเธอให้กลับมา ด้วยความคิดถึงด้วยใจที่ยังรัก ด้วยความรู้สึก ที่ยากจะอธิ
ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องพนักงานเทศบาลข้าราชการลงมาดูแลปรับปรุงตลาดสดท่าชนะเพื่อ ให้ตลาดสดท่าชนะเป็นตลาดสดที่สวยงามน่าซื้อ และจุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญเช่นเดียวกัน ที่เป็นภาพลักษณ์อันหนึ่งของอำเภอท่าชนะที่ใครผ่านไปผ่านมาได้พบเห็น ซึ่งน่าจะพัฒนา ให้สวยงามกว่านี้
ทำไมฉันจึงต้องเหงาเสียจนมากมายกายกอง
สำหรับการ สัญจรไปมาในเขตเทศบาลก็เป็นส่วนสำคัญอันหนึ่งที่ ท่านณัฐธัญรัศมีให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง รวมทั้ง เรื่อง การป้องกันและลดปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในเรื่องของภัยธรรมชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ น้ำท่วม
ที่ยากจะอธิบาย ทะเลก็ดูเหงา ภูเขาก็เดียวดายอยู่ไหนก็เหงาได้ ถ้าไม่มีเธอสักคน
การปรับปรุง ถนนริมคลองท่ากระจาย เพื่อทำเป็น สันเขื่อนป้องกันน้ำท่วมและเป็นถนน ก็ได้ดำเนินการขึ้น ในช่วงที่ท่านณัฐธัญรัศมีเข้ามาดำรงตำแหน่งได้เพียง ระยะเวลา สี่ เดือน เส้นทางสายนี้จะยก ระดับให้สูงขึ้นเพื่อเป็นถนนที่สามารถเป็นคันเขื่อน ป้องกันน้ำท่วม ในฤดูฝนได้
อธิบาย ทะเลก็ดูเหงา ภูเขาก็เดียวดายอยู่ไหนก็เหงาได้ ถ้าไม่มีเธอสักคน
การลงทุนครั้งเดียว แล้วได้ผลประโยชน์สองอย่าง อย่างที่หนึ่งเป็นเส้นทางสัญจรไปมาให้พี่น้องประชาชน สามารถใช้รถใช้ถนน ในการสัญจรได้อย่างสะดวก เส้นทางสายนี้ ในอนาคตก็จะปรับปรุง ลาดยางให้เป็นถนนที่ได้มาตรฐานต่อไป
ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุ้งสีสาย ผูกด้วยเชือกจูงคว ย เอ็นกายแล้วสิ้นลำเค็ญ ไม่ต้องสนใจมาดัดนิสัยข้าหรอกบานเย็นข้ามันลูกทุ่งเองก็คงเห็น ข้าเป็นแค่คนชาวนา
ยังมีอีกหลายเส้น ที่เทศบาลตำบลท่าชนะจะต้องทำการปรับปรุงให้เป็นถนนที่ได้มาตรฐานและสามารถ ป้องกัน อุทกภัยหรือน้ำท่วม ที่จะเกิดขึ้นกับเขตเทศบาลตำบลท่าชนะ เพราะฉะนั้นถนนสายเลียบริมทางรถไฟ เลียบริมคลองท่ากระจาย ธนทันรัศมีมีนโยบายที่จะยกระดับให้สูงขึ้นเพื่อเป็นคันสันเขื่อนในการป้องกันน้ำท่วม เส้นทางทุกเส้น อนาคตจะต้องได้รับการพัฒนาเป็นถนนลาดยางหรือถนนคอนกรีต ก็จะต้องได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน ในเรื่องการดูแลรักษา ด้วยเช่นเดียวกัน การพัฒนาอื่นใด ก็ไม่สำคัญเท่ากับการพัฒนาด้านจิตใจในการที่จะดูแลทรัพยากรหรือ ทรัพย์สมบัติสาธารณะที่เป็นประโยชน์ส่วนรวม ดังคำกล่าวที่ว่า เมื่อไม่ได้พัฒนาด้านจิตใจ จะพัฒนาด้านใดๆก็ไร้ผล การพัฒนาจึงต้องเริ่มที่ใจคน จึงเกิดผลพัฒนาที่ถาวร